ทุกคนจะเชื่อไหมครับ ถ้าผมบอกว่ามีโปเกมอนธาตุหนึ่งที่เคยอ่อนเทียบเท่ากับแมลง ไม่ว่าจะไปดู tier list ไหน คลิปไหน หรือบทความไหน จะมีธาตุหนึ่งเนี่ยที่สูสีคู่คี่กับธาตุแมลงมาโดยตลอด ธาตุนั้นคือธาตุน้ำแข็งนั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนจะพูดอะไร ในคลิปนี้ผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมธาตุน้ำแข็งถึงไม่ได้เก่งขนาดนั้น เหมือนเดิมมาดูที่ basic กันก่อน นั่นก็คือเรื่องธาตุ ในด้านป้องกันธาตุน้ำแข็งเป็นธาตุที่ห่วยมากๆ น้ำแข็งแพ้ ไฟ ต่อสู้ หิน และเหล็ก การที่มีธาตุที่แพ้ถึง 4 ธาตุถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าธาตุส่วนใหญ่เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ 3 ธาตุเท่านั้นเอง ไฟที่เก่งและคนใช้กันเยอะอยู่แล้ว บวกการเล่นทีมแดด ธาตุต่อสู้ที่มีท่าโจมตีที่หลากหลายและทรงพลัง หินที่พร้อมที่จะโดน Rock Slide และ Stealth Rock ก็พร้อมที่จะเล่นงานคุณเสมอ เหล็กเป็นธาตุที่หลายคนติดเพราะว่าเอาไว้ใช้กับ Fairy ในด้านต้านทานนี่คือธาตุที่แย่ที่สุดในเกม เพราะว่าน้ำแข็งต้านแค่น้ำแข็ง เท่ากับว่าทุกธาตุที่ไม่ใช่น้ำแข็งสามารถตีเข้าได้หมดเลย ในขณะที่เราสามารถเอาธาตุอื่นมารับการโจมตี ไม่ว่าจะเป็น Giga Chad เหล็กที่พร้อมจะรับได้ทุกอย่าง หรือขนาดธาตุแมลงอ่ะ ธาตุแมลงอ่ะ เรายังเอามารับธาตุดินได้เลย นี่คือแบบจะเอาออกมาก็กลัวว่าจะตายไหม จะโดนต่อยหรือเปล่า หรือว่าจะโดนไฟเผา ยิ่งเราเอาธาตุน้ำแข็งไปรวมกับธาตุที่แพ้เยอะๆแล้ว ความบรรลัยก็ตามมา น้ำแข็งหิน โดนต่อสู้กับเหล็กคูณ 4 น้ำแข็งเหล็ก โดนไฟกับต่อสู้คูณ 4 น้ำแข็ง Fairy โดนเหล็กคูณ 4 น้ำแข็งมืด โดนต่อสู้คูณ 4 น้ำแข็งพืช โดนไฟคูณ 4 น้ำแข็งบิน โดนหินคูณ 4 ที่ผมพูดมาเนี่ย คุณว่าบันเทิงไหมล่ะ จับคู่แบบไหนก็อร่อย มันยิ่งกว่าธาตุแมลงที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วอีก แต่ถ้าพูดถึงด้านโจมตีแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธาตุที่ดีที่สุดเลย ตบมือให้เลยครับ น้ำแข็งชนะ ดิน มังกร พืช และบิน ก่อนที่จะมี Fairy เนี่ย ก็มีน้ำแข็งนี่แหละ ที่เป็น Dragon Killer เพราะมันเป็นธาตุเดียวที่สามารถต่อกรกับมังกรได้ในอดีต ถ้าไม่นับมังกรด้วยกันเองอะนะ ดินก็เป็นธาตุที่นิยมเช่นกัน เพราะว่าสามารถใช้ STAB Earthquake ได้ ยิ่งเอาดินไปรวมกับมังกร ก็จะกลายเป็นกาชอม โดน Ice Beam คูณ 4 แบบจุกๆ ส่วนพืชกับบินส่วนมากจะเป็น support เอามาฆ่าพวก Tailwind หรือว่าสปอร์ก็ได้ แต่ว่าน้ำแข็งตีไม่เข้าถึง 4 ธาตุ นั่นก็คือไฟ น้ำ น้ำแข็ง และเหล็ก โดยรวมน้ำแข็งชนะทาง 4 ธาตุ และตีไม่เข้า 4 ธาตุ เป็นการ balance ที่ดีทำให้การโจมตีประเภทน้ำแข็งเนี่ย กลายเป็นท่า coverage ที่นิยมทั้งในการเล่นเกมปกติ และในการแข่ง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการที่เป็น coverage ที่ดีเกินไป กลายเป็นว่าเราสามารถที่จะใช้ท่าโจมตีประเภทน้ำแข็งจากโปเกมอนธาตุอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็น Ice Beam หรือ Icy Wind คือแทบจะครึ่งโลกโปเกมอนสามารถใช้มันได้ และทำไมเราต้องใช้ธาตุน้ำแข็ง ในขณะที่เราไปใช้ธาตุอื่นก็ได้ล่ะ คือเท่าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าดูจากที่พูดมาเนี่ย ธาตุน้ำแข็งเหมือนถูกออกแบบให้เป็น Glass Cannon หรือก็คือตัวทำ damage แต่ว่าจะค่อนข้างบาง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าโปเกมอนที่Game Freak ออกแบบมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะขัดกับสิ่งที่ผมพูดมา ถ้าทุกคนสังเกตเห็น จะเห็นว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ย มีแต่ตัวช้าๆ เลือดเยอะๆ defense เยอะๆ อย่างพวกอวลักเบทริกอโบมัสโนเรจิไอซ์จะเห็นว่ามันขัดกับดีไซน์ Glass Cannon มากๆ กลายเป็นนอกจากว่าจะแพ้เยอะแล้ว ยังโดนเขาตีก่อนอีก ถ้าเกิดว่าไม่มีภาค Scarlet Violet เนี่ย น่าจะมีแค่ VY มั้งที่นับว่าเป็น Glass Cannon ของแท้ ที่ทั้งเร็วด้วย speed 125 แรงด้วย Attack 120 แล้วก็บางนิดหน่อย แต่ว่า Scarlet Violet ก็ได้เพิ่ม 2 ตัวที่เข้าข่าย concept นี้ นั่นคือเชียนเป่ากับ Iron Bundle ที่ทั้งโคตรแรงและเร็ว 2 ตัวนี้เก่งจนสามารถเป็น meta และถูกนำไปใช้ในการแข่งขันอีกด้วย อีกหนึ่งปัญหาที่ธาตุน้ำแข็งเจอ คือสภาพอากาศที่ตัวเองมี ก่อน Gen 9 เห็บคือสภาพอากาศที่อ่อนที่สุด ถ้าเทียบกับฝน แดด หรือพายุทราย รู้ไหมครับว่าเห็บให้อะไรกับธาตุน้ำแข็งบ้าง ไม่ให้อะไรเลยครับ นอกจากกัน damage จากเห็บ แดดจะ boost damage ธาตุไฟ ลด damage ธาตุน้ำ ฝนจะ boost damage ธาตุน้ำ ลด damage ธาตุไฟ ส่วนทะเลทรายจะ boost พลังป้องกันพิเศษ สิ่งเดียวที่ธาตุน้ำแข็งสามารถใช้ประโยชน์ได้ ก็จะมีแค่โปเกมอนที่มี ability อย่างพวก Snow Cloak หรือ Sludge Rush และสามารถทำให้ท่าอย่าง Blizzard ตีเข้า 100%แต่ว่าในที่สุด Game Freak ก็ใจดีกับธาตุน้ำแข็งสักที ด้วยการเอาเห็บออกและแทนที่ด้วยหิมะ ซึ่งเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าเอา damage 1ใน 16 ออก และแทนที่ด้วยเพิ่มพลังป้องกัน 50%และการปรับหิมะครั้งนี้ทำให้ผู้เล่นสามารถเริ่มที่จะเล่นทีมหิมะได้ ในปี 2024 ได้มีผู้เล่นที่ชื่อว่า Nick Hill Lady ได้เอาทีมหิมะที่นำโดยอาร์ติคุโนและ Alola Ninetales เอาชนะโปเกมอน Regional Championship ที่อูเทเชตได้ ซึ่งเป็น combo ที่นรกแตกมาก อาร์ติคุโนที่ boost พลังป้องกันจากหิมะ อัตราหลบหลีกจาก Ability Snow Cloak และ Alola Veil ที่ได้จาก Alola Ninetales ทำให้มันตายยากมากๆ และสามารถสาด Blizzard ได้ไม่หยุด เพราะว่า Blizzard แม่น 100%ในหิมะ อีกข้อหนึ่งที่มันเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี คือสถานะแข็ง สถานะแข็งเนี่ยน่ากลัวมากนะ เพราะว่ามีโอกาสเพียง 20%เท่านั้นที่จะสามารถหลุดออก และธาตุน้ำแข็งสามารถกันจากสถานะนี้ได้ ยกเว้นถ้าโดนจากท่า Tri Attack นะ ปัญหาก็คือมันไม่มีท่าที่สามารถทำให้ติดสถานะแข็งได้แบบ 100%ซึ่งจะสามารถติดแข็งได้จากท่าโจมตีประเภทน้ำแข็งเท่านั้น และมีโอกาสเพียง 10%ทำให้เป็นสถานะที่หวังผลไม่ได้ ในขณะที่สถานะอื่นสามารถติดได้แบบ 100%ก็จะมีเผาจาก Will-O-Wisp ชาจาก Thunder Wave Toxic หากใช้จากธาตุพิษ และสปอร์ทำให้หลับ แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าสถานะน้ำแข็งแม่นร้อยมันก็โกงอยู่หรอก และข้อสุดท้าย ตรงนี้ผมขอพูดถึงเกมปกติบ้าง และไม่เกี่ยวกับธาตุโดยตรง แต่จะเกี่ยวกับการดีไซน์เกมซะมากกว่า คือการที่เราจะเจอธาตุน้ำแข็งในท้ายเกมเป็นส่วนมาก แล้วตรงนี้มันเป็นปัญหายังไงล่ะ คือเวลาที่เราเล่น Playthrough ปกติ เราจะรู้สึกว่าโปเกมอนที่ได้มาใหม่ จะไม่เก่งเท่าโปเกมอนที่มีอยู่ในทีม เพราะว่าโปเกมอนในทีมเราจะมีค่า EV หรือ Effort Value ที่สูงมากกว่า จากการจัดการโปเกมอนระหว่างเดินทางทำให้เก่งกว่าโปเกมอนที่เพิ่งจับมาสดๆร้อนๆ และธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะเจออย่างมากก็หลังยิม 6 เช่น ซีโฟมในคันโต ไอซ์แพดในโจโต โชเคฟในโฮเอ็น ถนน 216217 ในซินโอ ฟอสคาเวิร์นในคาร์ลอส เมาส์ดานิกะในอโลลา จะเห็นว่าทุกที่ที่ผมพูดมาจะอยู่แถวยิม 6 ไม่ก็ยิม 7 กันแล้วทำให้เวลาที่เราจะจับมาจะรู้สึกว่ามันอ่อนกว่าปกติ บวกกับธาตุที่มีการป้องกันที่อ่อน เลยอาจจะมีหลายคนเลือกที่จะเก็บธาตุน้ำแข็ง เก็บเข้า PC และเดินทางต่อ ผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีโปเกมอน Scarlet Violet เนี่ยธาตุน้ำแข็งแทบจะเป็นหนึ่งในธาตุที่อ่อนที่สุดแล้ว แต่การมาของโปเกมอนเก่งๆธาตุโจมตีใหม่ๆ และ buff สภาพอากาศหิมะแล้วทำให้ธาตุน้ำแข็งมีจุดยืนที่ดีขึ้น และสามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หวังว่า Game Freak จะเสริมเพิ่มเติมทำให้ธาตุน้ำแข็งเก่งขึ้น รวมถึงธาตุอื่นๆด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีอะไรที่จะเพิ่มเติม ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ